หนึ่งวิธีปลุกพลังให้ดึงพลังกลับมาที่ตัวเอง นั่นก็คือการที่รู้ว่าตัวคุณนั้นสำคัญที่สุด พิมพ์ว่าฉันสำคัญที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้ตัวว่าตัวคุณเองเนี่ยสำคัญที่สุด ตัวคุณเองเนี่ยมีคุณค่าที่สุด คุณจะไม่สนใจ หรือเอาพลังไปแบ่งให้ใครเลย โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นจงรู้ว่าตัวคุณเองสำคัญที่สุด คุณคือ number one คุณคือมาก่อนเสมอ คุณคือ number one คุณไม่ได้ให้ใครมาก่อน แต่คุณน่ะมาก่อนเสมอ คุณไม่ได้พยายามทำให้คนอื่นชอบคุณ หรือพยายาม treat คนอื่น ให้คนอื่นชอบในตัวคุณ โดยที่ไม่ใช่ตัวตนของคุณ แต่มันคือการที่คุณกลับมาให้ตัวเองเป็นที่หนึ่ง และไม่สนว่าความสุขของฉันต้องอยู่ที่ใคร ความสุขของคุณอยู่ที่ตัวคุณเอง จงจำไว้เสมอทุกคน เพราะคนส่วนมากรอให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นก่อน รอให้คนนั้นกอดฉันก่อน รอให้คนนั้นพูดดีๆกับฉันก่อน แล้วฉันค่อยมีความสุข ฉันค่อยรู้สึกดี ไม่ แต่คนที่มีพลังหรือดึงพลังกลับมาที่ตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือการที่รู้ว่า ฉันคือศูนย์กลาง ฉันคือผู้กำหนดชีวิตของฉัน ฉันคือผู้ควบคุมชะตาชีวิตของฉัน ไม่ใช่ใครเลย แต่คือฉันเอง นี่คือคนแบบนี้ คือการดึงพลังกลับมา ไม่ต้องรอ แต่ได้แต่รอ รออะไรอาจารย์ รอให้คนนั้นพูดแบบนี้ก่อน รอให้คนพูดนั้นพูดแบบนี้ก่อน รอให้คนนั้นทำไปก่อน แล้วคุณค่อยทำตาม ไม่ คุณไม่ได้เกิดมาเป็นผู้ตาม แต่คุณเกิดมาเป็นผู้นำ จำไว้ดีๆทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็ตาม อายุเท่าไหร่ก็ตาม คุณเกิดมาเป็นผู้นำ นำอะไรอาจารย์ นำชีวิตตัวเองก็ยังได้ เพราะคนส่วนมากทุกคนรู้ไหมครับอะไร เขาให้คนอื่นจูงชีวิตตัวเอง จูงชีวิตเขาเอง เขาให้คนอื่นนำชีวิตเขาเอง เขาไม่ได้นำชีวิตตัวเอง ไม่เป็นตัวตนของตัวเองสักที เรื่องแบบนี้เกิดได้ตลอดชีวิตครับทุกคน อาจจะเขาอาจจะไม่ได้เจอเลย ไม่รู้เลย ได้แต่คนมีคนอื่นนำชีวิต วันนี้ก็เลยส่งต่อเรื่องนี้ให้กับทุกคนว่า หนึ่งวิธีดึงพลังกลับมาในตัวเอง นั่นก็คือการที่เรารู้ว่าฉันสำคัญที่สุด ฉันมีคุณค่า และฉันสำคัญที่สุด